มหาวิทยาลัยชั้นนำสำหรับคนรุ่นใหม่ มหาวิทยาลัยศรีปทุม เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยการวางรากฐานของดอกเตอร์สุขภุคยพร มีการเปิดสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกในหลากหลายสาขา ศูนย์วิทยาบริการเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อดำเนินงานด้านบริการวิชาการ ซึ่งเป็นพันธกิจด้านหนึ่งของมหาวิทยาลัยในการบริการวิชาการสู่สังคม โดยนำศักยภาพของคณาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในแต่ละแขนงวิชาการมาสร้างคุณประโยชน์ให้กับองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน และสังคม ด้วยการให้บริการความรู้เชิงวิชาการ ในรูปแบบของการฝึกอบรม จัดสัมมนา และจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เข้ารับการบริการ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองและองค์กร หรือหน่วยงานตลอดจนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ยั่งยืน การบริการของศูนย์วิทยบริการในรูปแบบต่างๆ ประกอบด้วย In-house Training Public Training Outsource Training การให้คำปรึกษา หลักสูตรการฝึกอบรมในรูปแบบ In-house Training หลักสูตรการฝึกอบรมที่พัฒนาขึ้นมาเฉพาะให้กับหน่วยงานต่างๆ โดยสอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงาน ในการพัฒนาหน่วยงานนั้น เพื่อเพิ่มทักษะและศักยภาพในการทำงานของบุคลากรในองค์กร อันเป็นเป้าหมายมุ่งสู่ความสำเร็จขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อาทิหลักสูตรด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล หลักสูตรด้านการตลาด หลักสูตรด้านการจัดการ หลักสูตรด้านการเงินการบัญชี และหลักสูตรด้านการจัดการการผลิต หลักสูตรการฝึกอบรมในรูปแบบ Public Training หลักสูตรการฝึกอบรมที่ทางศูนย์วิทยาบริการได้พัฒนาหลักสูตรขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆ สามารถส่งบุคลากรของหน่วยงานมาฝึกอบรม หรือประชาชนที่สนใจ ซึ่งมีทั้งหลักสูตรระยะสั้นและระยะยาว โดยจะมีหลักสูตรหลากหลายที่สอดคล้องกับคณะต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ตรง มาถ่ายทอดความรู้ ให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้งานจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้ยังเน้นการอบรมเป็นเชิงปฏิบัติการโดยได้มีการพาไปดูงานยังสถานที่จริงทั้งหน่วยงานราชการและบริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียงและประสบผลสำเร็จ อีกทั้งเรายังเป็นผู้หนึ่งที่เชี่ยวชาญด้านการจัดการสัมมนาวิชาการต่างๆภายใต้แบรนด์ของท่าน พร้อมทั้งทีมงานที่มีความสามารถที่การันตีด้านคุณภาพทุกคน งานที่ปรึกษาให้การวิจัยและการสืบค้นข้อมูล การให้บริการด้านการให้คำปรึกษาในการพัฒนาหรือบริหารจัดการองค์กรพร้อมให้ข้อเสนอแนะที่สามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจของผู้บริหารหน่วยงานเพื่อให้เกิดผลและประสิทธิภาพสูงสุดขององค์กร ทุกๆบริการของศูนย์วิทยาบริการนอกเหนือจากจะเชิญอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเป็นวิทยากรแล้วยังได้เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆมาให้บริการเพิ่มเติมอีกด้วย
หลังจากวันนี้แล้วทุกคนจะมีการปรับปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะ
การเข้ามาเรียนตรงนี้อาจารย์หลายท่านเนี่ยก็ได้แชร์ประสบการณ์ แล้วก็เทคนิคต่างๆ ในการที่จะสรรหาคนที่เก่ง แล้วก็รักษาคนเก่งไว้กับองค์กรนะคะ
ได้ความรู้หลายเรื่องฮะเกี่ยวกับการอบรมสัมมนาโดยเฉพาะแง่มุมต่างๆของวิทยากรที่เสริมมาเพิ่มเติม ซึ่งจะไม่ได้ในเอกสารทั่วๆไปที่เราสามารถศึกษาเพิ่มเติมเองได้ สามารถเกิดประโยชน์กับได้ทุกองค์กรแน่นอนอยู่แล้วฮะ ซึ่งหัวข้อทุกหัวข้อมีประโยชน์หมดนะฮะแต่ว่าเราจีบใช้เรื่องใด ให้กับองค์กรเราก่อนขึ้นอยู่กับความ อะไรขึ้นอยู่กับความพร้อมขององค์กรในส่วนนั้นนะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆขององค์กรด้วยว่าจะใช้ในส่วนไหนไปบ้าง เพราะทุกเรื่องคือเราได้ความรู้เต็มที่จริงๆจะหยิบใช้อะไรก่อนหลัง คือความพร้อมขององค์กรเราเองนะฮะ
ในปัจจุบันนี้เรามีความพร้อมทั้งด้านวิชาการและก็ด้านสถานที่ในหลาย ๆ อย่าง ศูนย์วิทยบริการนะคะได้นำเอาคณาจารย์ที่มีความรู้ในด้านทางวิทยาศาสตร์ สังคม เทคโนโลยีต่างๆ มารวมกันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของหน่วยงาน สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงได้และก่อเกิดประโยชน์ให้ต่อองค์กรต่างๆ
ศูนย์วิทยาบริการ มหาวิทยาลัยศรีปทุม โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 ต่อ สอง สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง และ สอง สอง เก้า สาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส พี ยู เทรนนิ่ง ดอท คอม เสริมสร้างความสำเร็จแก่ท่านคือคำมั่นสัญญาของเรา